สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่ที่ วิวดี Restaurant Relax and Restaurant นะครับผมอยู่ตรงย่านบางนา ตรงเลียบด่วนครับผมมาดูข้างในกันสถานที่ข้างในเป็นไงบ้าง วิวดีจริงหรือเปล่า ห้องอาหารสวยมากเลยเป็นร้านอาหารวิวดีมาก โซนนี้เห็นไหมครับ บรรยากาศสวยมากเห็นไหมจะอร่อยดีไหมเราเข้าไปดูกัน นี่โซนห้อง วี ไอ พี พนักงานต้อนรับสวย เป็นรอต้อนรับ วิวดีมาก บรรยากาศยามเย็นดีวิวดีมากเลยครับ ว้าว สวยมาก มาเดี๋ยวลองลองเข้าไปดูข้างในกัน มีน้ำพุร้อน มีพนักงานสาวสวย มีบาร์ต้อนรับ ให้เราลองเข้าไปดูกัน พนักงานเสิร์ฟอาหารก็จะเดินเสิร์ฟตามนี้นะครับ ร้านอาหารยามเย็น บรรยากาศได้ใจมากเลย โอเค เพลงเพราะบรรยากาศดี บรรยากาศยามเย็น ลมเย็นดีมาก เห็นไหมครับ สวยมากเลย เป็นบรรยากาศที่ดีมากนะ มันเหมือนทะเลสาบอยู่ใจกลางกรุงเทพ มีห้องจัดเลี้ยง ว้าวลูกค้าก็เยอะมากเลยเห็นไหมครับ งานต้อนรับ จะบอกว่าบรรยากาศดีมากอาหารอร่อยด้วยพนักงานต้อนรับที่นี่พูดเพราะมากเลย พื้นที่เขาดีมาก บรรยากาศดี โอเค เราแวะเข้าไปข้างในกัน อันนี้จะมีพนักงานคอยต้อนรับลูกค้า บรรยากาศดีมาก ก็จะมีพนักงานมีลูกค้ามาทานอาหาร มาเที่ยวชมบรรยากาศ บรรยากาศจะบอกว่าบรรยากาศที่นี่ดีมาก สวยมาก ลูกค้าก็จะมีมาเรื่อยๆ บรรยากาศสวนสวยมาก พื้นที่โดยรอบของ สวนอาหาร ลูกค้าเยอะมาก บรรยากาศดี วันหลังชนะจะพาเพื่อนๆมานั่งทาน อร่อยมาก วันนี้เรามากันแค่สามคนก็เลยเห็นบรรยากาศ ค่อนข้างดีมากเลย วันนี้ลูกค้ามาทานเยอะ พนักงานยิ้มแย้มแจ่มใส น้องคนนี้น่ารักมาก ยิ้มแย้มแจ่มใส สวัสดีจ้า ก็อยากให้ชมดูว่าพื้นที่สวยมากเลย เหมาะกับคนที่มาทานอาหารตอนเย็นพาครอบครัวพาเด็กๆมาเที่ยวเล่น พื้นที่ดีมากบรรยากาศดี อยากให้ทุกคนมา ชมบรรยากาศ กินบรรยากาศ กินอาหารอร่อย เครื่องดื่มดี เครื่องดื่มเยอะ บาร์ ท่ามกลางเหมือนทะเลสาบครับอยู่ที่ใจกลางเมืองไทย บรรยากาศจะบอกว่า ระดับสุดยอด โอเค เราไปดูตรงอีกที่หนึ่งจุดหนึ่ง จุดไฮไลท์ของด้านหน้า โอเค เดี๋ยวเราไปดูครับ ในโซนของด้านหน้าก็จะมีร้านอาหาร อ่า ในโซนของอาหาร เวลาฝนตกก็จะมี พนักงานพาลูกค้าเข้ามานั่งในโซนของตัวนี้ เราก็จะมีม่านปิดลงมา ในโซนส่วนกลาง หรือว่าโซนส่วนตรงกลางนี่ก็จะมีทั้งบาร์แล้วก็ นั่งตรงโซน open air ลูกค้าก็จะเข้ามาเรื่อยๆ พนักงานต้อนรับเยอะมาก บรรยากาศยามเย็น สวยมาก โอเค คลิปนี้ ชนะก็จะขอจบลงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวจะไปนั่ง
ทานข้าวก่อน แล้วคลิปต่อไปว่าจะไปที่ไหน ก็เดี๋ยวจะพามาดูให้ดูว่า
เรามีใจกลางกรุงเทพใกล้ๆบ้าน ชนะนี้มีอะไรน่าเที่ยวน่า
น่าชมบ้าง นะครับ
วันข้างหน้าชนะจะ
พาไปตรงไหนบ้าง
และจะพาไปกินอะไรบ้างนะครับผม โปรดติดตามตอนต่อไป และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ชนะหน่อยนะ ชนะ
Everything
ครับผม เป็นสื่อความรู้ ห้องอาหารร้านอาหาร
แล้วก็
บันเทิงร้องเพลง แล้วก็ นานาคำคม พักใจ โอเคนะครับ ไว้เจอกัน สวัสดี
สวัสดีครับ